บาร์เล็กๆน่ารักนะคะ ดูดิ สำหรับใครอยากนั่งดื่มนะคะ ชิลๆ ในอากาศนะคะ ชิลๆไปเลยนะคะ ก็นั่งดื่ม มีทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตะวันพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ ไปตั้งแคมป์กันนะคะ ตั้งแคมป์ในป่าที่ติดทะเลสาบค่ะ พอมาพอเรามาถึงแล้วนะคะ เราก็มาจัดการตั้งเต็นท์ก่อนนะคะ เพราะว่าอากาศจะเย็นๆนิดนึงนะคะ ก็พอตั้งเต็นท์เสร็จนะคะ ก็จะไปเดินรอบๆนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ตั้งเต็นท์ต่อนะคะ สองเท่าก็ขมักเขม้นกันใหญ่เลยนะคะ <laughs> คนละไม้คนละมือนะคะ รีบกางนะคะ จะได้ไปเดินเล่นกันนะคะ สองแสบเริ่มมากวนแล้วนะคะ ในที่สุดก็สำเร็จค่ะ สองเท่าช่วยกันกางเต็นท์จนสำเร็จนะคะ สำเร็จเสร็จแล้วเดี๋ยวคืนนี้เราเราไปสำรวจสถานที่กันนะคะ ว่ามีอะไรมั่งนะคะ อ่ะ เป่าลม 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 <laughs> เป่าที่นอนกันนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะได้มีที่นอนนุ่มๆนะคะ แบ่งหน้าที่กันนะคะ คุณสาก็ช่วยจัดการหิ้วนั่นหิ้วนี่ให้นะคะ ต้องขอบคุณคุณสานะคะ แดดเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> นั่นคือเต็นท์ของเรานะคะ นอนเต็นท์กันนะคะวันนี้ เมื่อคืนนี้ค่ะ ไปค่ะ ไปทำอาหารเช้ากัน ไป
สวัสดีครับ
ไปไหนมาเที่ยว ตอนนี้ พวกตะวันก็อยู่ที่ ลาโก้นะคะ ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบอยู่ ตรงนู้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่พักของตะวันนะคะ camping นะคะ นู่นค่ะ ที่พักของตะวันนะคะ เอออยู่บนยอดเขายังมีหิมะอยู่เลยนะคะ เนี่ย แดดเริ่มมาแล้วนะคะ นี่คือเป็น หมู่บ้านเล็กๆเป็น เมืองที่ชื่อว่าแมนดาลีนนะคะ สวยไหมคะ <laughs> อันไหนคะ No <laughs> เกิดอะไรขึ้น
Come ghiaccio.
ว่ามันเกียร์ เขาทำเหตุจำลองนะคะ <laughs> โดนแช่แข็งค่ะ <laughs> ใบนะคะ เป็นใบไม้เล็กๆนะคะ พาสองแสบมาด้วย พี่แม็กครับ พี่แม็ก ว่าไง <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ลานจอดรถนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเข้าไปสำรวจในตัวเมืองเล็กๆกันเนี่ยนะคะ นี่ อากาศดีนะคะ หนีจากบ้านนะคะ ร้อนนะคะ มาเที่ยวกัน วันเสาร์อาทิตย์ สวยค่ะ นี่นะคะ ที่ล้างจานนะคะ ที่ตั้งแคมป์นะคะ ภายในที่ตั้งแคมป์นะ ส่วนล้างจานนะคะ แล้วก็มีถังขยะให้นะคะ แล้วก็จะมีสนาม เด็กเล่นนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ มันเป็นทะเลสาบนะคะ อยู่ข้างหน้านู่นนะคะ นู่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอาบน้ำผู้ชาย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ผู้หญิงนะคะ นี่คือ ห้องอาบน้ำผู้หญิงนะคะ ไม่ได้เปิดไฟ นี่เลยค่ะ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำกับห้องห้องน้ำนะคะ แล้วก็บางนี้ก็มีบางส่วนนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ วิวนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ สิบหก สิบเจ็ด องศา ดอกไม้บ้านเขาสวยสวยดูดิ สวยมากเลยอ่ะ บาร์เล็กๆน่ารักนะคะ ดูดิ สำหรับใครอยากนั่งดื่มนะคะ ชิลๆ ในอากาศนะคะ ชิลๆไปเลยนะคะ ก็นั่งดื่ม มีทุกอย่างนะคะ แต่เมื่อคืนตะวันไม่ได้พัก พี่แม่ครับ เหนื่อยไหมครับ สตังโกสวัสดีครับ <laughs> นี่ทางเดินนะคะ ทางเดิน อ้อมทะเลสาบ ดอกไม้สวยๆ อืม พี่แม็กวิ่งแล้ว <laughs> คอลี่คอลี่คอลี่ <laughs> ว่าจะอาซิคอย <laughs> ดอกไม้สวยมากเลย เหมือนดอกคูณบ้านเราเลยอ่ะ
Fiore lì, strano.
สวยเนาะ
Ih, guarda qua.
ตอนนี้ไม่เห็นทะเลสาบนะ คะเพราะว่า
Guarda un po' che bello.
หมอกแรงมาก
Un po'.
เอ๊ะเห็นทะเลสาบหน่อยนึง ยังไม่ค่อยเห็นทะเลสาบนะคะ หมอกแรง พาสองแสบมาลงเล่นน้ำ ร้อนครับ ดูสิ ดูมี โอ้โห ปลาประยูนค่ะ แดดกำลังมาทุกคน หนาวมากค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิเหลือ สิบสอง องศา เรามาดูน้ำตกกันค่ะ ไหลยาวไปนู่น เข้าทะเลสาบไปเลยนะคะ ดูดิทุกคนหิมะ ยัง ยังละลายไม่หมดเลยอ่ะ ดูดิ ยังมีหิมะอยู่เลย <laughs> สูงไม่สูงดูเอา วิวภูเขาค่ะ ตอนนี้อยู่บนยอดเขาแล้วนะคะ ดูเฮะ บางส่วนหิมะยังไม่ละลายเลยนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิ สิบสาม องศานะคะ วันนี้แดดดีนะคะ ดูดีวิวสวยมากทุกคน ฟินเวอร์ ดูดิหิมะก็ยังไม่ละลายเลยค่ะน่ะ ดูสิก็แกะสลักไม้ สวยอะค่ะทุกคน มี มีเอ่อวุ้น วุ้นนานาผลไม้นะคะ ขายอยู่บนยอดเขาเลย ดูดิ <laughs> ตะวันจ้าวันนี้นะคะเนี่ย ดูดิทุกคนเจอม้าป่าด้วย ไม่รู้ม้าป่าหรือม้าเขาเลี้ยงนะคะ กินอะไรกันก็ไม่รู้อ่ะ งงค่ะ กินอะไรกันคะ <laughs> ไม่ตอบค่ะ <laughs> กินกันใหญ่เลย ชอบกันไหมเอ่ยกับการตั้งแคมป์ติดกับทะเลสาบนะคะ วันเสาร์อาทิตย์สำหรับสองเท่านะคะ ก็เอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนนะคะยังไงตะวันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ